ฝีมือแฮะ ถีบกระเด็น ตะวันฉายน็อกเสมาเพชร ดูวิธีการต่อสู้ของซุปเปอร์บอนไปหลายคลิปแล้ว ลองเช็คดูหน่อยว่าตะวันฉายมีวิธีการต่อสู้ยังไงบ้าง และหลังจากที่ผมได้ดูคลิปนี้เนี่ยก็มีความรู้สึกว่า เออตะวันฉายเขาก็มีลูกปล่อยเป็นชุดเนี่ยใช้ได้เหมือนกันนะ วิธีการหลอกล่อในการโจมตีก่อนที่จะใส่ลูกหนักตาม ลองแกะวิธีการต่อสู้ของตะวันฉาย ตะวันฉายกางเกงสีดำครับเสมาเพชรกางเกงสีชมพู ดู ดีครับลูกถีบแต่ละทีโอ้โหถีบอีกละกระเด็นเลย เสมาเพชรเกี่ยวโอ้จะล้มเองครับโอ้ย low kick แล้วขึ้นลำตัว ถีบโอ้โหกระเด็นอีกละ ถีบโอ้โหกระเด็นอีกละ โอ้โหดีหลอกจะถีบเข้าต่อยครับถีบกระเด็นอีกละ โอ้ลูกถีบเขาใช้ได้เลยนะครับ ต้องรอดูว่าถ้าเจอไซส์ตัวแบบใหญ่ๆแบบซุปเปอร์บอนเนี่ย จะเป็นยังไงโอ้ถีบกระเด็นอีกแล้วโอ้โห เอาการอยู่เนี่ย หมัดหนึ่งสอง หลอกยับสองทีแล้วตายลูกเตะลูกเตะโอ้ยเอ้า แล้ว โดนนับครับขึ้นสู้ต่อ แล้วเอ้าไม่ไหวไหวไหมไม่ไหวครับโอ้โห ดูกันอีกสักทีหนึ่งอุ้ย นี่ ต่อยแล้วก็ดึงตามด้วยสองหมัด ดึงต่อย อื้อตามโอ้โหเรียบร้อยเลย ติดเตะสูงครับแล้วลูกนี่โอ้โหเสมาเพชรอาจจะตัวเล็กไปแล้วสำหรับตะวันฉายนะครับต่อสู้คนต่อไปของตะวันฉายเนี่ยรูปร่างใหญ่นั่นก็คือซุปเปอร์บอนแต่คลิปนี้ดูไม่เสียเที่ยวเพราะว่าเทคนิคที่เขาใช้วิธีการต่อสู้ไม่ธรรมดารวมถึงลูกถีบที่ค่อนข้างรุนแรง และนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม